เวลาตั้งใจหรืออยากจะทำอะไรแล้วอ่ะจะพยายามตั้งเป้าว่าต้องทำให้ได้ดี ครับอันนี้ก็คือต้องทำให้ได้ดีหรือทำให้สำเร็จ คือสำเร็จอย่างเดียวไม่ได้หรอกมาจะมองด้วยว่าต้องสำเร็จด้วยและมีคุณภาพด้วย
สวัสดีค่ะ รายการเล่าสื่อกันฟังกลับมาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ วันนี้ทางรายการยังคงมีโครงการดีๆนะคะ ที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้การสนับสนุนมานำเสนอค่ะ รวมทั้งยังมีเรื่องราวดีๆของผู้รับทุนต่างๆมากมาย ที่เราอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียคือสื่อที่สามารถส่งสารไปถึงคนทุกกลุ่มได้อย่างรวดเร็วนะคะ และเป็นสื่อที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของโลก ส่งผลให้สื่อรูปแบบเดิมๆต้องปรับตัวค่ะ วารสารทิศไทยของมูลนิธิเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ จากเดิมที่จัดทำวารสารเพื่อมุ่งส่งเสริมความเข้าใจอันดี เกี่ยวกับเกียรติภูมิของชาติ ขนบธรรมเนียมที่ดีงาม เพื่อให้เยาวชนและประชาชนได้เรียนรู้แบบอย่างที่ดีรวมทั้งกระตุ้นจิตสำนึกให้ชื่นชมคุณค่าความเป็นไทย และร่วมกันอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไปนะคะ ซึ่งทางมูลนิธิได้จัดทำวารสารทิศไทย เพื่อเผยแพร่มาตั้งแต่ปี 2554 แต่เพื่อให้สอดคล้องกับโลกการสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงค่ะ โครงการจัดทำวารสารทิศไทย และการผลิตสื่อทางสื่อสังคมโซเชียลมีเดีย เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้การสนับสนุนโดยเป็นผู้รับทุนประเภทเชิงยุทธศาสตร์ ประจำปี 2563
เวลาตั้งใจหรืออยากจะทำอะไรแล้วอ่ะจะพยายามตั้งเป้าว่าต้องทำให้ได้ดี ครับอันนี้ก็คือต้องทำให้ได้ดีหรือทำให้สำเร็จ คือสำเร็จอย่างเดียวไม่ได้หรอกมาจะมองด้วยว่าต้องสำเร็จด้วยและมีคุณภาพด้วย ก็เริ่มศึกษาครับก็ต้องบอกว่าเหมือนทุกอย่างกว่าจะ ทำได้ดีมันต้องค่อยๆลงทีละรายละเอียดแล้วก็ ทดลองทำด้วยตัวเองอะครับเพื่อให้คือทุกอย่างเลี้ยงสิ่งมีชีวิตผมคิดว่ามัน มันใช้สูตรตายตัวไม่ได้เพราะ environment แต่ละที่ไม่เหมือนกัน คือถ้าทำได้ไม่ดีผมไม่ทำเอาอย่างนี้พี่ ความสามารถของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือแบบ ความสามารถเฉพาะตัวพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนสามารถที่จะแบบ เป็นหนึ่งได้ไม่แพ้ใครในโลก
เราเรียนกันเนี่ยเราจะชอบพูดถึงว่าฤดูกาลแล้วเราก็จะพูดกันถึงเรื่องอุณหภูมิเรื่องความร้อนนะครับบางฤดูมันร้อนบางฤดูมันหนาว นะครับแต่เราก็รู้สึกมันไม่เคยเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเราก็รู้สึกมันก็ร้อนกันทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้การแบ่งฤดูแบบนี้เป็นการแบ่งที่ผิด นะครับประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศในเขตศูนย์สูตรเพราะฉะนั้นฤดูในเขตศูนย์สูตรของเราเนี่ยมันควรจะแบ่งกันตามความชื้น ซึ่งถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมาดูจากความชื้นเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าเมืองไทยเนี่ยมีฤดูกาลที่ชัดมากเขาอยากรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศแล้วเราพยายามที่จะสรรหาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เรามีงานวิจัยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเอาไปถึงเกษตรกรได้ยังไงแล้วก็ เอาไปแล้วเนี่ยเขาจะสนใจแค่ไหนคือบางทีถ้าเกิดตัวงานวิจัยของเราเนี่ยมันเป็นกราฟเป็นตัวเลขเป็นข้อมูลวิทยาศาสตร์มากเกินไปเนี่ยบางทีเอาไปเกษตรกรไปเนี่ยมันก็จะลำบาก ผมเลยชอบที่จะพูดถึง คำว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดของฤดูฝนเพราะผมคิดว่ามันเป็นคำพูดที่เราเข้าใจง่ายนะครับ
คุณถามมีความว่า โอ้โอ้เฮียเอ๊ะชิมอ่ะขวดว่าตัวเอง แบบอย่างด่าคนอื่น แบบคนอื่นขวดเอาไปอับด่า ขับตัวเองไอเมียอับสังคม แบบคนมีความแตกต่างกันไม่เหมือนกันทุกคนไอ้มีแบบทางของตัวเองไม่ยึด ค่ะไอ้มีความคิดเป็นของตัวเอง อยากยกขัดแดกคอที่ผู้ใหญ่คีม ให้ออกดอกขอบบา อยากเป็นโอกาสแค่ขอตุดี ให้ขอมือออกดานอาบะหยุด ที่ตัวเองยอม
ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละที่ชอบภาษาอังกฤษแล้วก็ชอบแล้วก็อยากให้คนอื่นชอบด้วยตอนนั้นสิ่งที่อยากได้ที่สุดคืออยากพูดภาษาอังกฤษได้อยากอยู่เมืองนอกอยากใช้ชีวิตแบบ เมืองนอกนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราเลยฝึกฝึกฝึกมาตลอดผิดถูกยังไงไม่รู้แต่เจอสิ่งที่เราไม่เคยทำคือไม่เคยหยุดทำหรือไม่เคยหยุดฝึก นั่นเอง จนมันกลายเป็นอาชีพได้วันหนึ่งหลังจากที่เราเรียนจบแล้วแล้วมันก็กลายมาเป็นทุกวันนี้ได้ที่ให้ทุกคน enjoy กับสิ่งที่เราชอบได้ด้วยเหมือนกัน
โครงการจัดทำวารสารทิศไทและการผลิตสื่อทางสื่อสังคมโซเชียลมีเดียแม้จะเปลี่ยนรูปแบบจากการจัดพิมพ์วารสารมาสู่การผลิตคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียในเพจ The Direction แต่ก็ยังคงยึดมั่นที่จะสร้างการรับรู้เกี่ยวกับแบบอย่างที่ดีและเอกลักษณ์ไทยนะคะเพื่อกระตุ้นจิตสำนึกด้านคุณธรรมและชื่นชมคุณค่าความเป็นไทยให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปได้รับรู้ค่ะ ถือเป็นการสร้างสำนึกการรับรู้เรื่องวัฒนธรรมเชิงรุกโดยใช้สื่อออนไลน์นะคะ โดยจะเล่าเรื่องราวผ่านบุคคลอันเป็นต้นแบบที่ดีงามในด้านต่างๆซึ่งวันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ชมกันค่ะ
เวลาตั้งใจหรืออยากจะทำอะไรแล้วอะจะพยายามตั้งเป้าว่าต้องทำให้ได้ดี ครับอันนี้ก็คือต้องทำให้ได้ดีหรือทำให้สำเร็จ คือสำเร็จอย่างเดียวไม่ได้หรอกมาจะมองด้วยว่าต้องสำเร็จด้วยและมีคุณภาพด้วย
กว่าที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในชีวิต พวกเขาต้องใช้ทั้งความอดทน และต้องเรียนรู้จากข้อผิดพลาด คำกล่าวนี้น่าจะบอกเล่าตัวตนของแจ็คพงการ ตังคจิวางกูลได้เป็นอย่างดี จากเด็กที่รักและชอบการปลูกต้นไม้ จนวันหนึ่ง เขาได้มีโอกาสรู้จักกับต้นไม้มากขึ้น เมื่อมีโอกาสได้ไปเดินงานเกษตรแฟร์ เด็กม.4 ในวันนั้น ประทับใจสีสันของกล้วยไม้ จึงซื้อมาลองเลี้ยงดูนะครับ แม้จะรอดบ้างตายบ้าง ถึงวันนี้ผ่านมา 14 ปีครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ แจ็คมีเรือนเพาะชำกล้วยไม้เป็นของตัวเอง ขณะเดียวกันก็เริ่มสนใจกระบองเพชร โดยเฉพาะยิมโนที่เขาพยายามศึกษาและพัฒนา เพียงแค่ 3 ปี แจ็คพงการตังคจิวางกูล ก็คว้ารางวัล The Best in Show จากงานแฟร์หัวใจสีเขียว Cactus and Succulent Fair ซึ่งเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นเพราะความอดทนและเรียนรู้ข้อผิดพลาดนั่นเองครับ
ช่วงหนึ่งก็คือไปเดินเกษตรแฟร์ครับช่วงม.3 ช่วงนั้นก็เริ่มรู้จักว่ามันมีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยที่เขามาขายอะครับก็มีความสนใจในตัวกล้วยไม้ก่อนก็ซื้อมาเลี้ยง 3-4 ต้นครับ เลี้ยงไปได้ 5-6 เดือนตายหมดทำไมถึง ดีคลายกล้วยไม้ออกไปเพราะว่า ด้วยความที่พอผมโตขึ้นหน้าที่การงานอะไรเงี้ยครับเวลามันลดลง เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้เหมือนเดิม เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องแมทอะไรที่เหมาะกับตัวเราเองแหละ แล้วก็ เหมือนเริ่มไปซื้อตัวไม้ตัวนี้ครับชุดแรกเลยจากบ้านพี่เดียวพอเราได้ไม้ตัวหนึ่งที่ตอนนั้นในตลาดมันเพิ่งเริ่มมี แล้วก็เราก็เหมือนก็ซื้อมาในช่วงที่แบบ มันยังมีไม่ค่อยมากครับ เราก็เริ่มมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วกลายเป็นว่าไอ้กลุ่มเนี้ยที่เราเลี้ยงพอโตมามันมีความสวยหรือความ unique ที่มันต่างจากที่คนอื่นมี กรรมการก็คงเห็นในความสวยงามตรงนั้นเขาก็ตัดสินให้รางวัลมา เวลาตั้งใจหรืออยากจะทำอะไรแล้วอ่ะจะพยายามตั้งเป้าว่าต้องทำให้ได้ดี ครับ อันนี้ก็คือต้องทำให้ได้ดีหรือทำให้สำเร็จ คือสำเร็จอย่างเดียวไม่ได้หรอกมาจะมองด้วยว่าต้องสำเร็จด้วยและมีคุณภาพด้วย ส่วนที่ทำให้แคคตัสในเมืองไทยกลับมาบูม โดยเฉพาะพวกยิมโนเนี่ยครับ ก็คือ มันมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคน ด้วยแบบขนาดที่กระทัดรัด แล้วก็ไม่กินพื้นที่ดูแลง่าย สีสันสดใส ผมว่าพวกนี้มันมาแรงมาก กระแสในวงการก็เริ่มมาที่เป็นแบบตัว LB Hybrid นะครับ ก็คือจะเป็นแบบเนี้ย ก็คือเป็นการ cross ระหว่างไอ้พวกสีๆเนี่ยเข้ากับ ไม้ทรงเขียวๆแบบนี้ครับ ให้ได้ทรงแบบนี้แต่มีความด่าง ก็เริ่มศึกษาครับ ก็ต้องบอกว่าเหมือนทุกอย่างกว่าจะ ทำได้ดีมันต้องค่อยๆลงทีละรายละเอียด แล้วก็ ทดลองทำด้วยตัวเองอะครับ เพื่อให้คือทุกอย่างเลี้ยงสิ่งมีชีวิต ผมคิดว่า มันใช้สูตรตายตัวไม่ได้เพราะ environment แต่ละที่ไม่เหมือนกัน คือถ้าทำได้ไม่ดีผมไม่ทำอะเอาอย่างนี้พี่ ไม่เหนื่อยพี่ คือมันอาจจะเหนื่อยกายนิดนึง แต่ใจมันไม่เหนื่อย ถ้าคิดว่าเราเสียเวลาลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วครับ เวลาเราเสียไปแล้ว สมมติวันหนึ่ง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ ถ้าผลลัพธ์มันออกมาไม่ดีอ่ะ เราจะรู้สึกว่า มันไม่คุ้มค่าครับเหมือนเราเสียเวลาแล้ว เวลา3 ชั่วโมงที่เราดูต้นไม้ ถ้าเราไปทำอย่างอื่นมันก็ได้ประโยชน์อย่างอื่น แต่ถ้าเรามาเลี้ยงต้นไม้แล้วทำแล้วแบบมันไม่ดีอะไรเงี้ยครับ ก็จะรู้สึกว่าเสียดาย ก็เลยเป็นที่มาว่าเวลาจะทำอะไรก็อยากทำด้วยความตั้งใจมากที่สุดครับ
คุณผู้ชมชอบภาษาอังกฤษไหมคะ หลายคนชอบนะคะ ขณะที่หลายคนก็อาจจะไม่ชอบ เพราะรู้สึกว่ามันยาก วันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวของคนที่ชอบภาษาอังกฤษ แล้วอยากจะทำให้คนรอบข้าง ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษ หันมาสนใจภาษาอังกฤษนะคะโดยรูปแบบการสอนที่สนุกและง่ายที่จะเข้าใจ อะไรคือแรงบันดาลใจของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างเติร์กอมรศักดิ์เดชห้วยไผ่ไปชมกันค่ะ
อยากพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะฉะนั้นเราเลยฝึกฝึกฝึกมาตลอด ผิดถูกยังไงไม่รู้ แต่เจอสิ่งที่ไม่เคยทำคือไม่เคยหยุดทำหรือไม่เคยหยุดฝึก
ด้วยความที่เป็นเด็กกิจกรรมที่ชื่นชอบภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เรียนมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ แม้จะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนัก เพราะในช่วงที่มีการเข้าค่ายภาษาอังกฤษร่วมกับเด็กนักเรียนจากโรงเรียนอื่น ทุกคนนั้นพูดภาษาอังกฤษได้ทั้งหมด ยกเว้นเติร์กเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาพยายามฝึกพูดภาษาอังกฤษให้ได้ ซึ่งเติร์กมุ่งมั่น พยายาม และทำตามฝันได้สำเร็จ โดยการคว้าปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ และยังมีความตั้งใจอันแรงกล้า ที่จะทำให้คนรอบข้างของเขาพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะเชื่อว่าภาษาอังกฤษนั้นจะช่วยเปิดโลกให้กว้างขึ้น โดยเติร์กเลือกใช้สื่อโซเชียลในการสอนภาษาอังกฤษตามสไตล์ของตัวเองครับ คือทำให้การเรียนภาษาอังกฤษนั้นเป็นเรื่องสนุกและง่ายที่จะเรียนรู้ ซึ่งทุกวันนี้เติร์กอมรศักดิ์เดชห้วยไผ่กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่สอนภาษาอังกฤษสนุก และมีคนติดตามมากมายในแอปพลิเคชัน TikTok ในชื่อ Turk_TK
ก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละที่ชอบภาษาอังกฤษ แล้วก็ชอบแล้วก็อยากให้คนอื่นชอบด้วย ตอนนั้นสิ่งที่อยากได้ที่สุดคือ อยากพูดภาษาอังกฤษได้ อยากอยู่เมืองนอก อยากใช้ชีวิตแบบ เมืองนอกนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราเลยฝึกฝึกฝึกมาตลอด ผิดถูกยังไงไม่รู้ แต่เจอสิ่งที่ไม่เคยทำคือไม่เคยหยุดทำหรือไม่เคยหยุดฝึก นั่นเอง จนมันกลายเป็นอาชีพได้วันหนึ่งหลังจากที่เราเรียนจบแล้ว แล้วมันก็กลายมาเป็นทุกวันนี้ได้ที่ให้ทุกคน enjoy กับสิ่งที่เราชอบได้ด้วยเหมือนกัน มายองเนส เมเนส เมเนส ทุกคนมันมีมุมที่ อยู่เป็น star ได้ เราก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยแล้วมันกำลังจะเป็นอาชีพที่ในยุคใหม่ด้วยอะ creator เราก็เลยเริ่มจริงจังแล้วรู้สึกว่า เราจะทำยังไงให้มัน current ที่สุด และนี่คือ คนเรามองคลิปต่างกันถูกไหมคะหนึ่งคลิปอ่ะคนนี้ได้คำศัพท์ คนนี้ได้หัวเราะ คนนี้ได้ อุ๊ย ดูสิ เสื้อสวยจังเลย คือเราเสิร์ฟได้ purpose ของเรา แต่ใครจะได้อะไร ก็เป็นเรื่องของเขา ลองหันไปดูคลิปอื่นบ้าง หรือช่วงเนี้ยเขาดูอะไรกัน เขาหัวเราะอะไรกัน เขาเสพอะไรกัน เราต้อง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องแบบ วิ่งอ่ะ อย่าเรียกว่าเดิน เรียกว่าวิ่ง เนี่ยที่รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคของ creator มากที่สุด ซึ่งแน่นอนทุกคนทำ business ทุกคนอยากได้เงินจากการทำธุรกิจถูกต้องไหมคะ ตัวแพลตฟอร์มเอง ก็ด้วยเช่นกัน ซึ่งเราเข้าใจใน part นั้น สิ่งที่เราทำได้คือทำไงก็ได้ให้คนดูกูจนจบ นั่นจะทำให้อัลกอริทึมมันเชื่อเรา ก็เลยแบบเนี่ยต่อสู้กันอยู่ ยากนะ อันนี้ยากสุดเพราะเราควบคุมอะไรไม่ได้ Another แล้วก็ other เด็กมันรู้แล้วค่ะ ว่าภาษาอังกฤษสำคัญ แต่ไม่เคยมีใครถามเด็กว่ามันสำคัญกับเขายังไง ถ้าเขารู้ว่ามันสำคัญกับตัวเขาอย่างไร ไม่ใช่สำคัญ แค่สำคัญแต่สำคัญกับชีวิตเขายังไง เขาจะได้อะไรจากเรื่องเนี้ยจะว่ามนุษย์จะเริ่มรู้สึกว่า ต้องการจะเอา ได้ เห็นภาพมากขึ้น คือทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ภาษาอังกฤษคือ you เก่งมาก you are the best ไม่มีใคร the best ตัวตัวเองก็ยังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ ตราบใดที่มนุษย์ยังสร้างคำศัพท์ใหม่ๆภายทุกๆ 5 นาทีอ่ะ you ก็หยุดเรียนไม่ได้ you ก็ฝึกไปเรื่อยๆสิ มันไม่มีวันจบวันสิ้น เพราะสิ่งที่มัน drive เติร์กอยู่ทุกวันนี้คือเห็นความต้องการของเด็ก ตอนที่เริ่มเพจมันเริ่มจากความแบบเฮ้ยภาษาอังกฤษมันใกล้ตัวแบบใกล้ตัวแบบนี้เลยอะ ในขณะที่เราพยายามทำภาษาอังกฤษให้มันดูไกลห่างออกไปแล้วเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต คือมันก็มีบางคนว่าทำไมแบบ ไม่เก่งเลยอะทำไมอธิบายไม่ได้แบบนั้นแบบนี้ทำไมไม่มี grammar ที่แบบกลางบงบงบงเราเลยรู้สึกว่าก็นั่นไม่ใช่ flavor ของเรา นั่นไม่ใช่รสชาติก๋วยเตี๋ยวของเรา เราแค่อยากว่าอ่ะฟังนะนี่นี่นี่แล้วจบ โอเค เข้าใจ get enjoy ถ้าเรารู้สึกว่าเขารับ เขาเปิดรับ ง่ายสนุก นั่นคือสิ่งที่เตอต้องการมากที่สุด
ทำในสิ่งที่ชอบ ทุ่มเท มุ่งมั่น และพยายามอย่างเต็มที่ เราก็น่าจะประสบความสำเร็จอย่างคุณเติร์ก อมรศักดิ์เดชห้วยไผ่ได้เช่นกันค่ะ คุณผู้ชมสามารถค้นหาแรงบันดาลใจจากเรื่องราวที่เป็นแบบอย่างที่ดีแบบนี้ได้อีกนะคะ จากโครงการจัดทำวารสารทิศไทย และการผลิตสื่อทางสื่อสังคม Social Media ทางเพจ The Direction ค่ะ โขน ศิลปะชั้นสูงประจำชาติ เบื้องหน้าการแสดงโขนนับว่าดีแล้วนะคะ แต่ภายใต้หลังโรงโขนไทย ยังมีเรื่องราวและเสน่ห์ที่น่าสนใจ น่าติดตาม และน่าเรียนรู้อีกมากมายไม่แพ้กันค่ะ และจะเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยนะคะ ถ้าเราได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้เรียนรู้และเข้าใจเรื่องราวของโขนไทย เพื่อสืบสานและอนุรักษ์มรดกของชาติให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ
โขนนับว่าเป็นการแสดงอันเป็นนาฏกรรมขั้นสูงของไทย ประกอบด้วยศิลปะอันเป็นมรดกสำคัญของชาติหลากหลายแขนงนะครับ ได้แก่วรรณศิลป์ วิจิตรศิลป์ ดุริยางคศิลป์ และนาฏศิลป์ครับ จึงนับได้ว่าโขนนั้นเป็นศิลปะการแสดงที่มีคุณค่า และมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมหลากหลายรูปแบบของไทย แสดงถึงความเป็นประเทศที่มีอารยธรรมอันสูงส่ง สามารถอนุรักษ์และสืบทอดให้คงอยู่มาจนถึงปัจจุบันครับ ถึงแม้ว่าโขนจะยังสามารถหารับชมได้ในยุค 5G แต่ภายใต้หลังโรงโขนไทยยังมีเรื่องราวและเสน่ห์ที่น่าสนใจ น่าติดตาม และน่าเรียนรู้อีกมากมายครับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้ตระหนักดีว่าสื่อมีผลต่อการโน้มนำความคิดเห็นและพฤติกรรมของผู้บริโภค และพลังของสื่อสามารถส่งผลไปถึงการสร้างค่านิยมของคนในชาติได้ด้วย การสนับสนุนให้มีสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ในสังคมของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จึงไม่ใช่แค่การเพิ่มเนื้อหาสื่อที่เป็นประโยชน์ให้หลากหลาย ให้ประชาชนได้มีทางเลือกในการเสพสื่อได้มากขึ้น แต่ยังเป็นพื้นที่ให้คนทุกกลุ่มได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สื่อที่ดีอีกด้วย จึงได้ให้การสนับสนุนในการจัดตั้งโครงการหลังโรงโขนไทย พาไปดูให้รู้ เพื่อมุ่งเน้นสร้างสรรค์เรื่องราวเกี่ยวกับเบื้องหน้าและเบื้องหลังในการแสดงโขนในรูปแบบของสื่อวิดีทัศน์จำนวน 10 ตอนครับ และบทความที่เกี่ยวกับโขนไทย เผยแพร่ลงในสื่อดิจิทัล และสื่อสังคมออนไลน์ โดยมุ่งเน้นสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายหลัก ก็คือเด็กและเยาวชน เพื่อให้เข้าใจและเข้าถึงเนื้อหาเกี่ยวกับโขนไทยได้โดยง่ายครับ นอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปให้เด็กและเยาวชนได้เข้ามาเรียนรู้และฝึกท่าแม่โขนเบื้องต้น เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสัมผัสโขนไทยในรูปแบบของตนเอง พร้อมทั้งเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนต่อยอด อนุรักษ์ศิลปะทุกศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับโขนไทยให้คงอยู่สืบไปครับ ท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและรับชมสื่อวิดีทัศน์ของหลังโรงโขนไทย พาไปดูให้รู้ทั้ง 10 ตอน ได้ที่ Facebook และ YouTube หลังโรงโขนไทย พาไปดูให้รู้ ส่งต่อเด็กรุ่นใหม่ยุค 5G หลังโรงโขนไทย พาไปดูให้รู้ สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ มรดกชาติ เชื่อมคนสองวัย
โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทย ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติโดยองค์การยูเนสโกเมื่อปีพุทธศักราช 2561 ด้วยลักษณะที่โดดเด่นด้านศิลปะการแสดง การร่ายรำ ท่าทางการสื่ออารมณ์ การพากย์เสียง ดนตรีประกอบ รวมทั้งการแสดงออกถึงความสามารถของช่างฝีมือแขนงต่างๆ ผ่านเครื่องแต่งกายและฉากการแสดง โขนอัจฉริยะนาฏกรรมของชาวสยามนั้น เป็นการแสดงที่เกี่ยวพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย เพราะถือเป็นราชูปโภคส่วนพระองค์อย่างหนึ่งในสมัยโบราณ ห้ามมิให้ประชาชนจัดแสดง นอกจากโขนในพระราชสำนักเท่านั้น โขนจึงเป็นมหรสพในงานพระราชพิธีต่างๆ ต่อมาภายหลังจึงทรงอนุญาตให้เจ้านายและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝึกหัดโขนได้ซึ่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นยุครุ่งเรืองของโขน ทรงโปรดให้มีกรมโขนหลวงขึ้นตรงต่อกรมมหรสพ ทรงสนับสนุนศิลปะโขนและพระราชทานบรรดาศักดิ์ศิลปินให้เป็นขุนนาง จนมีคำเรียกโขนหลวงว่า โขนบรรดาศักดิ์ ส่วนโขนเอกชนเรียกโขนเชลยศักดิ์ พระมหากษัตริย์ของไทยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อศิลปะการแสดงแขนงนี้อย่างหาที่สุดไม่ได้ทรงเป็นทั้งองค์อุปถัมภ์และผู้จรรโลงให้งอกงามเพื่อสืบสานนาฏศิลป์ของแผ่นดินให้คงอยู่สืบไป โขนอัจฉริยะนาฏกรรมแห่งชนชาวสยาม ศิลปะของแผ่นดินไทย ล้ำคุณค่าจากหลังโรงสู่ความวิจิตรแห่งศาสตร์ศิลป์หน้าม่านโขนไทย ความภาคภูมิของพวกเราทุกคน
การนำเสนอเรื่องราวอันเป็นแบบอย่างที่ดีเพื่อกระตุ้นจิตสำนึกด้านคุณธรรม และชื่นชมคุณค่าความเป็นไทย ให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไปได้รับรู้ สร้างสำนึกการรับรู้เรื่องวัฒนธรรมเชิงรุก โดยใช้สื่อออนไลน์ เป็นการสื่อสารที่สอดแทรกเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่เข้ากับยุคสมัย ถือเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยสืบสานขนบธรรมเนียมที่ดีงาม ให้คงอยู่สืบไปค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามโครงการดีๆที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้การสนับสนุนแบบนี้ได้อีกในสัปดาห์หน้านะคะในรายการเล่าสื่อกันฟังทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางช่อง PSI สาระดีช่อง 99 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ